มึงเชื่อไหมว่ากูลงไปว่าไอ้ตึงบ่อนะกับปลาเปล่าเรียวข้างเรือนนั่นตึงปลอมกันนานกูกุดวันนั้นกูคุยคุยคุยกูได้ยินเสียงกุดมาแต่ข้างใต้จอกแจ๊กจอกแจ๊ก ตายน้อยตายบ่อคูนู่นแหละตึงว่าอู้กวางเล่โบยานาคเรือบ่อขึ้นมาเหมือนกันว้า มันเรือเฉยมันก็แห้งอยู่ในใต้ดินนู่น เราก็แห้งตึงกูกวางแล้วกูกี้การกูได้ไปปอบตากันกับยานาค ตึงกูหยุดไปจากมัน ไปเอานัดคนพอแรงกันจนลำบากจะกันแล้วเราเนี่ย ย่านาคมันนี่ได้อยู่แต่บอกมึงปลืออ้าว มึงเคยจกต่อยไหมซอย มึงจำมันนะคนกัดก็คนคนมาคือจกต่อยอืม มึงจะต้องหาวิธีการมาเราว่าเนี่ยงาโองไอ้นี่เอ้ยเรื่องน้ำเรื่องสำคัญนี่ไม่ใจเล่นสำนวนมึงอย่าคิดแต่เรานี่เกิดมามึงเชื่อไหมว่าเกิดพิธีมาเกิดที่บ้านบางอดมึงแหละที่เจอบ้านก็น่ากลัวได้แล้ว บางแล้วอดเราเออแต่มึงเชื่อได้เลยกล้องบางไม่ดีสักสิ่งหนึ่งปลาตุ้งบางอะหนุ่งไปไม่ดีเออมันรักษาสมบัติไม่รอด ใช่อ๋อเพื่อนมาเด้แล้วเบียดได้เปล่าไปกี่บาท แต่ปลาตุ้งได้อย่างเปล่าอะกันแล้ว ว่าถ้าเป็นเปล่ากางเกงนะบางกันมันไม่ดีเรียนก็เหมือนกันถ้าเหนือบางกันกี่ลูก ยามจะเดินจดจ้อยมันดูยดย้อยน้องนางนึ่งปากก็บางแก้มก็เปล่งกางเกงก็รัดปับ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 มันจังไปรับกับใบหน้าเพราะว่าคนดีคนดีเธองามพิเศษ สงสัยจะใส่โมเดลหรือว่าอะไรอะไรแม่ได้ไหม ไอ้ไร ว่าเพลง เฮ้ยกูร้องเพลงเลยเปื่อนเบย กูคนจนนี่เด็กมึงเอาไอ้ได้เด็กเลยเพลงได้กี่เพลงว่ามันต้องจมแล้วว่ากางเกงกูปากี่ทีก็กู เพลงคนจนนี่เอาไว้กรอบปลื้อแล้วเพลงนู้นเพลงนี้จมจมไม่พอได้ดักเพลง ปนี้แต่จริงเรา <laughs> กูบ้าใจบอกบอกมึงเหรอนี่รบกันมากับเมียเรานี่กูเดียวรบกันแล้วแล้ว เมียกูเนี่ยกูไม่เนี่ยคนเกิดมาเมียกูนี่จัดแย่จอย ช่วยกันทำมาหากินนะหนูเรานี่ต้องหาเอินหน้าทองควรเรื่องกับเมียกูไม่หรอกพึดกูตื้อจับสมบัติสุดท้ายของกูคนจนทำใจได้ตุกยากลำบากมาแต่น้อยทำงานเนื้อยากมาแต่น้อยพอลบมาปกเมียมาตึงให้เมียได้จัดการหน้าต้อนนอกให้นอนนู่นม้อนข้าวที่นอกจานลมพัดเข้าวานรุยรุย นี่ความทุกข์ของคนจนนั่นใช่ไหมเราไปหาห้องเอ้เราไม่มีฮะนอนแลกกี่ลมตัวนู้หยิกกี่ลมตัวนี้ให้เมียต้อนให้อันวันนั้นกูชวนเมียนินตาคนแรงเรื่องเปือนแรงปลางต้นปลามันต้นดำดำนังข้าวลานกลึงวัวกู ใช่นุกมันก็ลืมนี่แรงไปต้นไปกูแรงแรงกลึงวัวแล้ว เมียมึงมันดีอย่างเมียกูเนี่ยเบียเก่งเด็ดรุดบรรดาในบ้านบางอดอ้าเมีย ให้ได้เหมือนกูไหมใช่อ้าเบียจัง ก็ไม่ดีเมียรู้จักอ้าเบียดีปลูกหลักจอนในกอบกางเกงอย่างอ้าปอบเลย แหม่ คนก่อนจริงแล้วไว้ในรังไก่คนปอบเอาไปเจียยายมาโยนในกอบกางเกงมันต้องมาจักตัวเด็กกูหนุ่งยนเนี่ยตัวเออลุยไม่จัก ว่าเนี่ยจักมันว่าจักจริงกันคิดว่าทุกตายป่าตึงจำยีตรงน้ำยีเอาไปอย่างที่บอกแหละไม่ลบมึงแล่ตี <laughs> กูว่ากูจัดเปรียครับ ใช่กูไม่โตจัดเมียนะกับมึงกูโตเอา แล้วนี่มึงอีกเพื่อนนี่กูว่าว่าคนเรานี่ต้องทำมาหากินกันได้แล้วแหละหาอาหารจางกันแล้วตาอาหารบางฮอตที่ไม่ได้ทำน้อยฮอตลอดบาง นี่นี่กูกูเชื่อนี่เนี่ยกูเชื่อตามที่พระอาจารย์สอนคนเราเกิดมามันต้องอาศัยดวงใจทำอะไรนี่คนทำให้ดวงแหละมันอับเม็ดมึงไงนี่เรานี่กูว่าดวงมันกุด เปลือ ดวงกุดเปลือแล้วทำใจอันไปทำเลยอันกูเรียกว่าแต่ก็ไม่ช่วยว่าตาย ใช่อีย้อนหมดแดงกินนักเบิร์น แล้วหมดแดงมันอยู่รุ่งวังนี้ตำมันอยู่ไม่ได้ปลอกคนน่ากินอยู่รุ่งกูต้มให้ไปก็ซ้ำลำให้ลูกมาช่วยยกโปกตุ้งปุ๋ยไม่เปียบพ่อตำตายแย่งก็เทหมดแดงอยู่มามึงแล่ตี ไอ้โยมาเดี๋ยวจอยมึงก้าวในตุ้งปุ๋ยกูมึงกินลมกันแหละ มึงป้ากว่าป้ากูก็ได้ก้องตุ้งปุ๋ยได้ก้องมาป้าป้าตีนเลือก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  มึงก็เห็นไหมคนแหลนใบกูแหลนตุ้งปุ๋ยมึงไปติดอยู่กลางตางรถไฟ มึงติดกลางทางรถไฟแล้วกูไม่ยิงว่าอีเอาปลาเค็มเนี่ยกูติดก็ได้ร้านอ๋อนั่นแม่นแหละ นี่มึงคิดว่าทำงานไรทำงานไรกูเอาไปแล้วนี่แต่งงานจนกับวันนี้กูเอาไปแล้วนี่อืมนี่ตากาตากายเอาพวกเรา การกาค่ายมันเป็นการทำก็เรียกเป็นวิชาที่ยากที่สุด อยากเพื่อเราไปตึงใกล้เอาเบียร์มาเอาไอ้ก้องก็ไปนี่โตใกล้ไรบอกกูจะกำ เพื่อนสุดที่รักผู้นักการค้าใกล้ไร ใกล้ไร ไม่ใกล้เลยก็ได้เป็นเลยปักยาตาปรียอดยาหลวงเออดกตัวเออดกแตงเออเราไปตั้งเขาเพื่อนเขาใกล้ได้โตกมึงจำไหมตาหนุ่ย สนามรบที่ใหญ่ที่สุดคือตลาดมึงจำไหมตาไม่ได้รบกันด้วยอาวุธจริงแต่มันรบกันด้วยมันสมองพอมึงยิ้วยอดรวงปั๊บไอ้โบนู้มันหนักรบแต่มันป้านสมองเราปุ่มรบมันได้แล้วมาแล้วเบลอมาแล้วแล้ว เออมันตึงมึงตังวำใกล้เรืออย่าหลวงเทินยอดอย่าหลวงลุง หมัดบาทหมัดบาทแม่เอ้ยแม่อย่าหลวงรุ่นนี้เด็กว่าหมัดเทศทิพทางก็ไม่เคยเจอ หมัดบาทแกแกใต้นี้ยอดแดงอ่ะยอดแดงนี่เคยกินอ่ะกวาดกันก็ จะแหลมกิดเปื่อนมาตึงกิดแจ๊กๆยาวไปเลยยอดแดงนี่เอาไปแกตุ่มเปล่ากูเรียกว่าเต้เก่ง เอามันอาทิตย์ทางมาดังแม่เอ้ยเย่ทิพทางอาจารย์ใกล้ได้แต่มาก็เอาไหม นี่มาเหยียดมันเออละ อ่า ก็ใกล้กับโยนุบาลเราใช้เขากินกันอยู่เลยแต่มึงเชื่อแต่เขาว่าแล้วในสนามรบหนึ่งในการค้าหนึ่ง ใน ความรักหนึ่งมันยอมไม่มีความเมตตาในสนามรบนี่ก็เรากลัวว่าเมียมีเป็นไม้หลงกำพร้าไม่รู้ยิงกาทึกมันยิงเราตายเพื่อในการค้านี่ก็เราเอ็นดูมันเราตายเราขาดทุนมันอยู่กันปานนั้นเลย มึงอย่ากามันอย่ากามัน ไอ้นี่กูให้เป็น เลิกแล้วเจ้าแกอย่าหลวงป้าเจ้าแกอย่าหลวงอันนี้ แต่สมมติว่าเราหันไปหากล้องแต่ว่าเราใกล้หายเต็งไอ้เลยไอ้เลยนี่ ไม่รู้แล้วกูมืดมนไม่ได้นี่ไม่รู้ทำอะไรเออนั่นแหละกูบอกเราอยู่บายบายไปนี่ไม่ต้องทำไรมันโยในเกณฑ์คนมันโยในเกณฑ์มึงแหละกูกูคิดว่ากูทำทุกสิ่งทุกอย่างปลูกเปล่าปลูกเปล่ามันปลอดวงไหมกูเปล่านี่ก็ก็ปั่นกระเทศสามปีแต่งนกของกูที่แปดปีแล้วก็ขึ้นแต่ยอดก็ขึ้นแต่ยอดก็ไม่รู้จักแต่งนกเลย มึงไปได้เปล่าน้อยต่ำมันมามึงเปล่าอีแม่มึงต่ำมัน เปล่าเลยต่ำมันหลังน้อยต่ำมันเราไม่นกเลยยังไงนกยังคอเต็มไม่เดี๋ยวไม่เป็นลูกล่ะ เออนั่นมันอยู่ในเกณฑ์ไหมมึงมันอยู่ในเกณฑ์ไหมล่ะไอ้นู่นนุ้ยเออมึงแหละที่ ข้านี่คนเรานี่มันอยู่ที่คุณงามความดีไอ้นุ้ย ในขณะนั่งสนทนาหรือกล่าวปาที เดียวพอดีมีผู้ชาย ที่ลัดมาใต้ดงใหญ่ มองกันแม่เน้นต้องโยธา ตอนนี้ป่าสนใจ ป่านอไทยแวมาไกลได้ปาทีวันรู้จัก ตอนหรือก้าวมาทัก ตอนนั้นหรืออยากผูกมิตร มาตีสนิทแล้วสอบถามตีในความตวนตี สวัสดีนะครับพวกแต่ไม่ทราบว่าผมมาขัดจังหวะหรือเปล่าที่คุยกันอยู่สนุกสนุก ผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมชื่อเทพนุรัตน์ ชื่อไงครับพี่ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ดูหน้าตานะ <laughs> โอ้คงจะเป็นคนใจดีพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยนะ ชื่ออะไรนะเนี่ยนะ <laughs> พี่พูดใหม่นะครับขอโทษผมได้ยินแล้วแต่ฟังไม่ชัดพี่ชื่ออะไรนะไหนนะ ไอ้ไร มันแรงป่าต้านูนูเอฟเอ็มนู ตามมาเพเจออะไรกว่านี้นะ แล้วมึงเจอนื้อนื้อ แรงดิดดินแล้วว่านู่นนุย ไอ้นี่ยังไม่รับยังไม่รับมึงนี่ตรงคนเลยหน่วยยังไม่รับ วันนั้นไปจ้างก๋วยเตี๋ยวทิ้งแล้วได้แก๊บมาโลน บทแม่กล้าก๋วยเตี๋ยวแรงป่าต้านู น้อยเรื่องมันปั่นปลือแต่ได้แก๊บไอ้กูนี่กล่าวตากินอยู่แล้วเอาแก๊บมา มาทานอะไรลุงนั่งก่อนที่มีมีจับมีกล้วยมีเตี้ยวลุยแม็ดมันว่านั่นนะ กูกว้างไว้ตันกว่าเอามีเตี้ยวมีเตี้ยวแคบแคบแคบกว่านะ ไอ้ร้อยแคบว่าแคบไปมึงกล่าวอยู่ละ เอาอะไรนะลุงว่ามีเตี้ยวแคบแคบแคบ อะไรอย่าขึ้นบอกโลกหนูนี่เอาแกบไว้ลุงมาสักโลดิ แม่มได้แกปรั่งปน อย่ากูว่าโรเบิดเบิดลวงมาอมปลุงดังวี คุณพูดกันเรื่องอะไรฮะเออคุณลุงคนหลังชื่อไงครับชื่อเทงละเนอะ ชื่อเท่งครับตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านอะไรเนี่ยบางอด บ้านบางอดเหรอ <laughs> ดีแล้วเราอย่าไปบอกเลยว่าเราเป็นราชโอรสเดี๋ยวคนทั้งสองจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจคุยกันไม่สนุกอ๋อชื่อเท่งบ้านบางอดรู้สึกจะเป็นครับบ้านหนอกดสมควรแล้วครับเทเนียนคือว่าพวกเราโอนปีงไปลาดรองอ้นอ๋อแล้วคุณลุงคนนี้ชื่ออะไรนะเนี่ยนะ ชื่อเนื้อเนื้อเหรอไม่ใช่เนื้อเนื้อชื่อเนื้อเนื้อ สามเปรียก็แต่ลัง น้องน้องเทพนุรัตน์ไปบ้านใคร อะไรนะครับไปบ้านใครปลาบ้านบางอดนี่พี่น้องอย่างมั้ง ทำนี่รู้จักเฟซนะครับตั้งตั้งนำใจตรงไหนสวนสวนมากที่เรารู้จักกันไหมเนี่ย พี่พี่หมายถึงว่าพี่หมายนั่นเนี่ยว่ามานี่ไปบ้านใคร บอกผมบอกผมกันเดียวผมจะพาไปที่ไหนก็ไปได้ทั้งเปที่กาอยู่ก็จะปะตับที่มาที่เนจะปะวันไอ้โรยแม่ไร เราแรงหรือมันรวดเร็ว เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องอย่างนี้ปลามแน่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  ง่ายทำท่าว่าจัง มันเป็นจิตตีไว้มึงรับจองที่มึงรับกูรับจองจัดเรื่องกูไว้ <laughs> สนุกกันดีนะครับ <laughs> โอ้แกชื่ออะไรครับลุงเท่งคนนี้นู่นุยอ้าวหนูนุยเหรอครับเนอะเนอะยืนเนอะเนอะไม่อ่านเลยแหละ แล้วแล้วตึ้งน้องเทพนุราชที่ไปน้อยไม่ทราบกัน อ๋อผมมาจากต่างถิ่นนะฮะเที่ยวหางานทำเหมือนกันโอ้กันแรก หางานทำครับแถวนี้มีใครว่าจ้างรับ ลูกจ้างให้ผมทำงานบ้างไม่แม่น้องเออล้านเออ ลูกบ้าเออหนุ่ยเออ มึงนี่มาทำงานบ้านบางอดก็ทำไม่ร้อยกันนั่นกากาบริษัทจนกับเราเลยนุกกันแหละ บริษัทจนรับคนไม่ต้องสอบ มาแล้วไม่มีคำตอบไม่ต้องสอบเข้าโรงงานจนตื่นเช้าแล้วไม่ต้องทำไรตื่นเช้าแล้วไม่ต้องทำไรแต่แต่เขาค่อยวันลาจ้ามนบริษัทที่บริษัทจนทุกคนเอาของมาเองเขาเขาเราไม่ต้องตาจีมาเราก็ไม่ต้องใจใกล้เรากันเองเขาเองตานุกเราหนังร้องเพลงเราบรรเลงเพลงเขาใกล้กันเราบรรเลงเพลงเขาใกล้กันมาโดยแหม่ยัดเลย ไอ้ไร อ้าวบริษัทจนทำไรเขาใกล้กันนั่นแหละ ไอ้นุกไอ้ตายเต็งเตี๋ยวไอ้เอือดไอ้ดีแล้วจักก็ออกมาแล้วช่วยจับแล้วต้อนก้นแล้วเจียดไม่ตอมเคยดู แกพูดเรื่องอะไรกับผมฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่ารู้เลย ลูกนี่กูจากที่เดี๋ยวมึงเชื่อไหมเจงนี่กูหลานมึงกวางนะมึงอย่าไปบอกใครหลามัน นะบอกได้มั้งก็ได้แต่ว่าอย่าบอกพวกที่ไม่บอกมึงเออจริง เลยนี่นะความทุกข์ของคนจนในเรื่องเขาเคยมาเลย กูขึ้นพราวแล้ววันกูขึ้นกูขึ้นพราวงอนบนตู้กูยุ่งต่างติดพอยังมือนี้ช่วยต่างปีต่างก็ก็ค่อยมันกัน กันถึงกูมันขอไม่ได้เลยแต่มาตรงนั้นเถมันกลับกันนั่นเราต้องขึ้นปีนต่างคนใช่ไหมแต่มันกันจังแล้วจึงกูยี่นั่นช่วยติดกันต่างป้าแล้วกูยี่นี่จึงต่างแม่ยายต่างเมียน้องเมียก็แล่อยู่หลังพอยี่แต่ก็เลือดเจือจานดิเตอร์มันติดมันได้แดงออกเลยนี่ ต้องกูยี่กูยิกยิกตึงก็กันตึงไอ้มือนู้นเด็กกุมต่างก็ลุดกูพลัดละ พลัดพลัดตึงแล้วลงบนขอกมู มึงเออตึงอันนี้อ๋อนึกออกมั้งไอ้หยัดแม่มเรื่องออกนี่ตามได้แรง โรแล้วว่าออกแล้วตามลูกออกไม่ตันหรอเรา ว่ามึงเหล่าเองเหล่าเองกูออกแล้วตามมาปลุยตายจ้ะ มันมาใบดีไปทำไมนี่กันแล้วเครียดแรงเราจะมันหายกันหรอกไอ้เพื่อนกว้างอันนี้ ใกล้มั่งอีกเก่าใกล้ปลัดเปล่าอะไรว่ามึงแรง โกรธกันหรือเปล่าเนี่ยอำปานนั้นแหละ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรอ่ะแซดมึงหลูเข้ามาพอไปนุ้ย ป้าเย่ทิพย์ตามทิพย์เหลืองไอ้โจรตัดอาทิพย์เหลืองกว้าวขำเพียบมันมึงนะ สรุปว่าที่บ้านบางอดนี่ไม่มีใครรับลูกจ้างเหรอไม่น้องเดนุรานุจ้าปุถุแล้วน้องนี่มางานจ้างหุ้นของน้องนี่ไม่ใช่หุ้นนี่รับงานจ้างและรูปร่างก็ช่วย คนเรานะครับความยากจนมันไม่ปราณีกับมนุษย์ไหนหรอกความหิวผมหิวคุณหิวมันก็เหมือนกันกับไอ้นั่นทุกแล้ว เออแล้วคุณก็จะไปไหนกันเนี่ยอีห้างานเหมือนกันนั่นเราไปด้วยกันมา ผมกับคุณผมแล้วก็เรียกลุงหรือเรียกพี่ดีเนี่ย น้องอายุเท่าไรครับยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด ผมนี่ เศษสิบเศษสิบ ไอ้นุ้ยเราเกิดกาว่างโจนี่มันเป็นเศษสิบเท่าไร พี่ร้อยว่ากาว่างโจร กาว่างโจมันโจน้อยโจนั่งใจโจนั่งแห้งแล้วอ่ะ มันจ้องจออยู่นั่น จอเด้จอปีเด้จอปีก็ต้องไปปรึกษายุทธดูแลปรึกษาได้กู ก็ผมเรียกพี่แหละครับอายุคุณก็ราวๆสี่สิบสี่ครับเออสี่สิบสี่ เดี๋ยวผีนะครับเรียกพี่แล้ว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  ลุงนุ้ยหรือพี่นุ้ยดี เกิดปีอะไรครับไม่บอก เดี๋ยวใช้มันนี่รู้อายุลามมอบกูดู <laughs> อ๋อมึงเอาฮะว่ากูโบลนี่แต่โบยิ่งจำใจรักกูอยู่ได้คนเดียวดิ เอ้กว่าป้าโบยิ่งจะตามมัวแล้วดิกูดิ มึงอย่าบอกนะจึงแต่คนรูปร่างผิวดำจมูกโด่งคิ้วดอกมาตามว่าคนเจอนู่นนุ่ยอยู่ไหนมึงปิดได้แม็ดนะจึงจะมึงรักกู จอยตามกูตายดิกูนี่กูไม่ยอมพบมัน เดี๋ยวมึงไม่กูติดกาแจ้หมอยี่แม่ม อ้าว กล่าวหนึ่ง ปลาเมียกูแล้วเด้มึงมาอย่าเมียมึงแล้วลูกไปปอมึงอะไรอืม จะไปหรือเปล่าล่ะครับถ้าไม่ไปผมจะไปแล้วถ้าไปก็ไปด้วยกัน เออนี่ไปกับเด็กนี่ว่ากูเล่ท่าทางมันมีวิชาความรู้นี่เราหาหนังสือไม่ออกเราทำไรไม่ถูกเกิดมานั้นถึงอันนี้เราได้อาศัยความฉลาดมันไปด้วยกันไหมเราทำงานร่วมกันอะไรด้วยกันแล้วเราแบ่งปันเท่าๆกันเอาตกลงถ้าเทพนุรัตน์คิดว่าเราจะเป็นรุ่นร่วนได้ก็ยินดีตกลง กูนี่จะเจอเตงเจอเจอมโลก เทพนุรัตน์กูมันต้องเทพนุเทง เรือใช่เทพนุเทงอ่ะก็ดีเทพนุเทงเลยครับ กูคิดการเรื่องเจอพอเปลี่ยนนิดเดียวรันคอยดีตันกูว่าเราใจ ทันวันนั้นมาเจอใจก็มาใกล้ยากูว่าชื่อนุ้ยสักกูใจจักกระตวงลงหลังก็จนมันหยิกดีดแกแล้ว สวยไม่รู้กูก็จะเพิ่มชื่อตัดชื่อมันนะเนี่ยก็เป็นอันนั้นไปด้วยกันนะครับอ่ะตกลงกันนะนุ้ยแล้วเราก็ไม่ความสักเดือนสองเดือนก่อยลบโลกเมียก็ไม่ต้องไปบอกงั้นเดินทางครับ เลยจากบ้านบางอดไปทางทิศตะวันตกนี่เป็นบ้านอะไรอีกอะ บ้านไรเนี่ย เลยจากบ้านบางอดพอนบ้านบางอดก็ถึงบ้านบางยากนะบางยาก แล้วเลยไปจากบ้านบางยากอะเลยจากบ้านบางยากแล้วบ้านบ้านอะไรเลยเอาตรงนู้นบางเลื่อมบางเลื่อมพ้นในบ้านบางเลื่อมบางชุกได้ อ๋อ เลยจากบ้านบางชุกบางงอมแล้วเลย อ๋อแล้วพ้นในบ้านบางงอมบางหนาวเลย แล้วพ้นในบ้านบางหนาวบางยี่แหม่มได้กันนั้น ตามแล้วกูไปไหนกันแล้ว เล่นบอกเป็นเรื่องไม่ว่ากูออกได้เยอะนี่เรื่องเพื่อนนั้นอ่ะ งอนนี้ตัดสินใจหรือเรารวมไป อาณาปีนาเพื่อเสียงดวง อาจจะมีหวังในชีวิต หรือเราก็คิดมุ่งหมาย มียอมบอกความจริงว่านี่หรือคือความใจ อาจจะตั้งนิยายแล้วยกนิยาย อาตั้งกานาจะเล่าขึ้นให้ฟัง อานาน้องขึ้นให้ฟัง โยห้ามด้วยด้านบางนี้เรือน ไอ้ตีนไม่งั้น เจ้าชายเทพนุรัตน์ไม่ยอมเปิดเผยความจริง ว่าการที่พระองค์ได้เสด็จหนีออกมาจากพระมหานครในครั้งนี้เพื่ออะไร แต่มองเห็นว่านุ้ยกับเท่งนั้นเป็นคนที่เปิดเผยมีอารมณ์ขันแล้วก็มีความจริงใจ จึงอยากจะอุปการะเอาไว้แต่ไม่บอกความจริง ตอนนี้เพียงแต่บอกว่าจะสืบหางาน ครับสามชีวิตได้มาผูกพันกันแล้ว ก็จะไปถึงไหนอย่างไรติดตามนิยายใต้ร่มเงาบุญของเราต่อไปครับท่าน ณสถานที่ตรงนี้ครับท่านที่เคารพ ทุกคนที่เกิดมาย่อมมีปัญหากันทุกที่แต่ปัญหานั้นมันคืออะไรเท่านั้นเอง นี่คือดินแดนของพระมหานครโพประสาน องค์ราชาเทพประสิทธิ์พระแม่เจ้าจิตติมา และราชธิดาสาวศรีสุดารัตน์ วันนี้พระองค์ก็กำลังมีความวุ่นวายพระทัย ก็เกี่ยวกับเรื่องลูกๆเต้าๆอีกเช่นกัน ปัญหานั้นคืออะไรและพระองค์กำลังจะสนทนาตัดสินปัญหาว่าอย่างไรติดตามมาเลยครับ โลกหมุนวนแล้วคนหมุนไวอยู่ในชีวิต จะไงควันจิตเธอมีคู่ นี่หน่วยนี่เสน่หา ด้วยมีผู้ใจได้มาติดต่อก็ลูกยารวมแล้วก้าวพารา ตีต้องสั้นมาบุรี แต่การปลูกเรือนต้องตามใจ เพราะนั้นหรือในคนรัก แล้วการปลูกเรือนตามใจนี่ด้วยนะในคนรัก เราเพื่องารัก งาราชาที่นำเข้ามากรุงศรี มีเจ้าบ่าวข้าติดต่อแล้วก็ข้าตานีไงคนดีจงพินิจ ไงเธอพิจารณา เออนี่ศรีสุดารัตน์ลูกของพ่อ กราบถวายบังคมเพคะเด็จพ่อ หวัดดีลูกให้ขอให้เธอจงได้อายุมั่นขวัญยืนลูกนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือเจ้าค่ะ ศรีจุดารัตน์ลูกของแม่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะลูกนะนี่แหละรูปสมบัติที่มนุษย์เราพึงปรารถนา <laughs> ลูกรักของแม่นี่แม่เองก็มองไม่เบื่อเด็ดแม่ มันนั้นเนี่ยกับคนเราไอ้เจช่วยก็ช่วยปนไอ้เจโบลก็โบลขาด ความแน่นอนในโลกนี้มันไม่มีเลยเจรวยก็รวยหล่นไอ้เจจนก็จนไล่หลังแต่งแห้งเป็นตายหลังแห้งเป็นดินเหนียวหลังแห้งจงยาวหลังแห้งมิ่นกี้มันไม่มีที่จะแน่นอนเอาอะไรก้อนมาห้อนลังกาโลกคนเกิดมาวันนี้จะแค่เจ้าที่อะไรเอาไม่รู้คอยเจ้าที่แล้ว อะไรอะนายพูน มันไม่มีอะไรแน่นอนนี่ในโลกนี้นี่ไม่อะไรแน่นอนเลย พระพุทธองค์ในทรงสอนไว้แล้วว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ถูกต้องนายพูนนี่ศรีสุดารัตน์ลูกของเรานี้มีรูปโฉมโนมพรรณที่เล่าลือนครโพประสานใครก็อยากมาเที่ยวนครโพประสานใครก็อยากมาใครได้มองรูปโฉมโนมพรรณมองหน้าลูกของเราแล้วกลับไปคิดไปฝัน ค่ะ เด็ดพ่อขามันเป็นความผิดไหม ที่หนูสวยอ่ะ ไม่ใช่ความผิดมันเป็นบุญกุศลแต่ก็อย่างนายพูนว่า อะไรนะเธอว่ายังไงนะธรรมะนายพูน มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่าอะไรนายพูน ทางใจกลางดีที่สุด อืมบัดนั้นเนี่ยคนเราถ้าช่วยแรงก็เดือดร้อนเดือดร้อนนั่นเห็นไหมน้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน้องปุ๋ย น้องปุ๋ยเธอช่วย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 จนกระทั่งว่าในพ้นทุกตายหน้าต้องจ้านครับ ทำไมตอนนี้กองทุนเอาไปใช้ยางแล้ว ทำไมก็อยากให้ยางช่วยครับน้องปุ๋ยลงคนยางยางช่วยลงหน้าก้าวช่วยน้องปุ๋ยเยอะแต่ไหนช่วยแต่นั้นแต่อย่านางเอกน้องปุ๋ยทำไมแซ่บว่านครับ <laughs> เนี่ยปีหน้านี้เราจะเลื่อนตำแหน่งแล้วตลกหลวงคนนี้มันพูดได้สนุกสนานดีครับนี่บาเก้าวันมันนี่ก็เรียกว่าบาดีแต่ว่าซื้อและครอกินเนี่ยปิงจุ่มเหนียวนึกว่าน้ำพึ่งไอ้นั่นเนี่ยบรู <laughs> ใครนายพูนผมครับ ไม่เจอเนี่ยปิงที่บ้านบุญใหญ่ดู แต่แนวไอ้จุ่มน้ำพึ่งไอ้ได้แรงออกจากเมนเปิดออกว่าเนี่ยน้ำพึ่งต้องอาจารย์เหนียว เหนียวจุ่มเหนียวจะมีอะไรเคี้ยวแล้วกิน ทำไมนายพูนผมแรง เออลูกรักของพ่อเธอจะเลือกใครจะเอาใครล่ะลูกนะเก้าประเทศที่เขาส่งจดหมายเข้ามาเนี่ยคราวนี้ถ้าเรามานิ่งเฉยอยู่ลูกปัญหามันจะเกิด ปัญหาอะไรเลยคะ อ้าวทุกคนที่เขาขอเนี่ยก็ต้องการจะได้เธอไปเป็นคู่ก็นี่แต่ละประเทศล้วนแต่มีความสามารถล้วนแต่มีเขาเรียกว่าความดีไม่เหมือนกัน